เมนูวันนี้ครับผมอยู่กับเชฟ คนเก่าคนเดิมครับผม เชฟจาก แอล เอ สั่งตรง ย่างหมูซี่โครงหมู แล้วก็มีทีเด็ดนี่ครับ
ใช่แล้วครับ ส้มตำพัพยาป๊อกป๊อก
ส้มตำปาปายาป๊อกป๊อกครับผม นี่ครับผม นี่ครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับผม เดี๋ยวมาเจอกันครับผม ขั้นตอนการหมักหมูครับผมเพื่อทำการย่าง นี่ใส่แป้งมันลงไปครับผม
แป้งมันครับ แป้งมันที่ไหนรสดี
อ๋อรสดีเหรอ
อ๋ออ๋อเนี่ยนั่นน่ะดิ
เออ
เอาช้อนให้หน่อยช้อน
สักกระเบือ
ช้อนไม่ได้ช้อนอยู่ที่นู่น
สักกระเบือบนหัว
ใส่กระเบือ
ไม้ตีพริก โอ้พี่ขออะไรวะตัดเบื่อ
อันนี้อิโนโมโตะ
ทีเด็ดอีกตัวนึงครับทีเด็ดโอ้โห
โอ้ทีเด็ดเก้าเก้า
ทีเด็ดตัวนี้ทีเด็ดเลยครับผมตัวนี้ทีเด็ดมากๆครับ ทีเด็ดจริงๆครับตัวนี้
พริกไทยพริกไทย
อันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกหนึ่ง
แล้วก็ใส่พริกไทยครับผมพริกไทย
ใส่ไปยางมะนาวไอ้มั่ว
อันนี้ลูกหนึ่ง
ถ้าถูกหวยนะเล่นชุดกันเลยนะวันนี้
ไทยครับผม
ถ้าถูกนะ
เออพี่ขอซื้อตัวไหนอ่ะ
ใส่สามสามแปด
แล้วก็
สองเจ็ด
อันนี้คือข้าวคั่วใช่ไหม
งา
เอางาโอ้
โอ้ข้าวคั่วเลยพิเศษวันนี้ใส่งาด้วยพิเศษ
งา ใส่งา
ใส่ไข่
ใส่อะไรนะครับแต่อย่าลืมใส่ใจครับผม เชฟบอกครับอย่าลืมใส่ใจครับผม
เราต้องทำให้คนกินต้องอนามัยหน่อยนะครับ
ครับผม
สองเจ็ดเจ็ดสองซื้ออ่ะ
อร่อยถูกปากอนามัยถูกลืมครับผม
เสียดายหกแปด
เล่นนะครับตัวนี้
นี่ก็กำลังตำ ตำพริกเพื่อที่จะตำส้มตำครับผม นี่ครับ พ่อครัว อันนี้แม่ครัวครับผม อันนี้ กระเทียม นี่ครับเมนูวันนี้ครับผม คึกครื้น
ใส่เจ้าของร้านด้วยครับเนี่ยเจ้าของร้านคนสวยครับ
ของร้านสวยไปหมด
จองร้านไอ
ฝากร้านด้วยนะครับสามแยกปากซอยในเชื้อครับเจ้าของร้านคนสวยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนค่าลิขสิทธิ์ครับผม
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ เออ ไม่ไม่ได้อนุญาตให้ขายนะ
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขั้นตอนครับผมหมัก
ลงตะแกรงยังเอาตะแกรงลงเลยป๋า
หมักครับผม อันนี้ไอเชฟต้องทิ้งไว้ครับเชฟทิ้งไว้สัก
อ๋อตอนนี้ทิ้งไม่ได้ครับคนหิวครับ
อ๋อหิวอ๋อต้องปกติมันต้องหมักไว้สักสามสามสามวัน
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ครับคนหิวครับ
อ๋อคนหิวคนหิวโอเคโอเคโอเค ไปเดินไปเดินไป
โอเคพริกใหญ่แล้ว มันจะไม่ได้ร้อนมือแล้ว
วันนี้เรามีแผนกย่างคนใหม่ครับผม เด็กเด็กเอเด็กย่างคนใหม่ครับเพิ่งรับมาเพิ่งรับมา นี่ครับเด็กย่างคนใหม่เพิ่งรับมาครับผม สองคน ครับผม มันจะย่าง ได้อยู่ที่คนย่างครับผม
พี่พี่ไว้นะ
จะอร่อยไม่อร่อยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่หลายใส่สามสี่ตอนเลย